안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของเจนนี่นั่นเองนะครับจาก Blackpink ที่ในตอนนี้เนี่ยกำลังถูกพูดถึงกันอยู่ระหว่างเจนนี่ Blackpink และ V จาก BTS หรือว่าแทยองนั่นเองนะครับอีกครั้งหนึ่งแล้วที่ชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยได้มีการวิเคราะห์นะครับแล้วก็ทำตัวเป็นโคนันยอดนักสืบนำรูปภาพของทั้งสองคนนะครับของทั้งเจนนี่แล้วก็แทยองเนี่ยมาประติดประต่อกันนะครับว่าเอ๊ะทั้งคู่เนี่ยได้ไปร้านอาหารร้านเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าในวันวันนั้นเนี่ยทั้งสองคนนั้นเนี่ยได้ไปร่วมปาร์ตี้ด้วยกันหรือเปล่านะครับซึ่งรูปภาพของวีเนี่ยก็เป็นรูปภาพที่ถ่ายนะครับหลังจากจบงานปาร์ตี้ของเซลีนที่ปารีสนั่นเองนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาและในของเจนนี่เองเนี่ยก็จะลงรูปไว้ใน ไอ จี ของตัวเองนะครับซึ่งรูปนี้ก็คือคาเวียร์นั่นเองนะครับไข่ปลาคาเวียร์ที่อยู่ในถ้วยหรือว่าอยู่ในชามพร้อมเสิร์ฟนี้ที่เต็มไปด้วยเครื่องเคียงต่างๆนะครับแฟนๆเห็นของเจนนี่ปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันคุ้นๆจังเลยก็เลยนำไปประติดประต่อกันกับรูปภาพของวีนะครับซึ่งบนโต๊ะอาหารที่กำลังนั่งปาร์ตี้กันอยู่นั้นเนี่ยก็มีไข่ปลาคาเวียร์ที่ละม้ายคล้ายคลึงกันมากๆเนี่ยอยู่บนโต๊ะอาหารของวีที่กำลังปาร์ตี้อยู่กับทีมทีมด้วยนั่นเองนะครับแฟนๆหรือว่าชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยเขาเห็นแล้วปุ๊บก็เลยเอ๊ะทำไมมันถึงคล้ายกันขนาดนี้นะครับบางคนเนี่ยก็ซูมดูแล้วก็แคปมาว่าการจัดจานทุกอย่างหรือว่าเครื่องเคียงแม้กระทั่งการวางช้อนเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยกับรูปภาพเจนนี่แล้วก็ของแทยองหรือว่าของวีนะครับส่วนของเจนนี่จะเป็นการถ่ายแบบว่า close up อาหารเลยแต่ของวีเนี่ยจะเป็นการถ่ายร่วมกันกับทีมงานแล้วก็คนที่ไปปาร์ตี้ด้วยกันนะครับแต่ว่าไข่ปลาคาเวียร์นั้นเนี่ยวางอยู่บนโต๊ะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าขี้สงสัยและช่างสังเกตมากเลยจริงๆนะครับถึงจะมองเห็นแล้วก็เอ๊ะรู้สึกเอะใจขึ้นมาได้ชาวเนติเซนเกาหลีก็เลยคิดกันไปนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในโต๊ะอาหารบนโต๊ะอาหารตอนนั้นอาจจะมีเจนนี่นั่งอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือเปล่าแต่ว่าพยายามถ่ายให้ไม่ติดเจนนี่และก็มีคนที่บอกว่านี่แหละคือการเดทกันจริงๆทั้งสองคนอยู่ในร้านอาหารเดียวกันและน่าจะไปทานด้วยกันด้วยแต่ว่าไม่สามารถที่จะถ่ายรูปร่วมเฟรมออกมาได้นะครับเจนนี่เลยมีการถ่ายอาหารไว้เองแต่แฟนๆอีกหลายคนเลยนะครับก็ออกมาแสดงความคิดเห็นที่คิดต่างกันไปบางคนก็บอกว่าการจัดจานแบบนี้ในร้านอาหารที่หรูระดับนั้นเนี่ยมันก็ต้องจัดแบบเดียวกันอยู่แล้วเวลาเอามาเสิร์ฟไม่แน่ว่าวีกับเจนนี่เนี่ยอาจจะไปทานร้านเดียวกันแต่คนละเวลาคนละช่วงกันเลยก็ได้และการลงรูปก็ไม่ได้ลงในช่วงเวลาเดียวกันด้วยนะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะมันอาจจะมีการกินร้านอาหารเดียวกันแต่คนละเวลาก็ได้บางคนก็บอกว่าไข่ปลาคาเวียร์แล้วก็ร้านอาหารที่จัดจานระดับนี้เนี่ยไม่ได้มีร้านเดียวหรือเปล่าการจัดจานก็อาจจะจัดคล้ายๆกันดังนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องวิเคราะห์ลงไปลึกขนาดนั้นและก็ยังมีที่บอกว่านะครับบนโต๊ะอาหารก็เห็นแล้วว่านั่งกันกี่คนครบกันหมดไม่มีพื้นที่เหลือเลยให้ใครอีกหนึ่งคนดังนั้นจะเป็นเจนนี่ไปได้ยังไงซึ่งก็ถือว่า ความคิดเห็นเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับ บางคนก็บอกว่าทั้งคู่ไปด้วยกัน และก็ยังมีที่บอกว่าทั้งคู่ไม่ได้ไปด้วยกัน อาจจะไปร้านอาหารเดียวกัน แต่ว่าคนละเวลานั่นเองนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเราก็คิดว่าเขาจะไปทานด้วยกันร้านเดียวกันคนละร้านกัน หรือว่าคนละเวลากันเนี่ยก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งจับผิดอะไรแบบนี้เลยนะครับ ชาว netizen เกาหลีบางทีเนี่ยเขาว่างเขาก็ว่างกันเกิน ก็ต้องมารอดูนะครับว่าทางค่ายเนี่ยจะมีการออกมา take action อะไรหรือเปล่า หรือว่าก็คือเรื่องส่วนตัวของศิลปิน เดี๋ยวหากมีอะไรอัปเดตเนี่ยเรามาแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง